พระเอกเบิร์ดเดย์ ศรทอง ก้านหานชาญแผน พระเอกบัณฑิตประสิทธิ์วงศ์นินครับเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งครับ และพบและสัมผัสกับพระเอกที่เพิ่งมาถึงใหม่หมาดๆพบกับพระเอกนิรันดร์อัญชลีครับขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งครับ พระเอกเบิร์ดเดย์พระเอกประสิทธิ์และพระเอกนิรันดร์ อีกหนึ่งคนครับ ภูมิใจนำเสนอครับพระเอกนกกรรัชชานนท์ครับขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งครับ ทั้งหมดครับรวมเป็นลูกหลานและลูกศิษย์ของอาจารย์เด่นชัยอเนกราช ก้านหานชาญแผน
น้ำผมหรือ ชื่อว่าการ อยู่ หมู่ บ้านชนบท ไม่โดดเดี่ยว เลี้ยวรถ เพื่อนฝูง ทั้งหมด มากมาย เราคอยฝึกซ้อม เพลงดาบ เอาไว้ คอยปราบขแม่ เพราะมัน ระยำทำเราแย่ จะไม่ยอมแพ้ ยอมพ่าย
สำหรับนิทานคนนี้ ขอเอ่ยว่าที่ใจจริง คำว่าเพื่อน เราจะไม่ทิ้ง ขอพูดจริง จากใจ หากแม้นไอ้หานจะตาย ข้า จะขอตายที่นี่ ถึงชีพจะพับ ดับเป็นที่ จะไม่ขอหนีไปไหน
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ ขอบคุณคุณยายนะครับ โอ้ยน้อยเองนะขอบคุณมาก คุณยายครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ ขอบคุณนะครับ เชิญเลยครับ พี่สาวนะครับ ขอบคุณมากครับ
สิบนิ้วลูกของวันทา ตอดหน้า ดินฟ้า อากาศ กูจะไม่ยอมเป็นทาสสิ่งที่ ข้าวาดวางไว้ แผ่นดิน ที่กว้างตารางเมตร แม้เพียงเสี้ยวเศษธุลี กูจะไม่ยอม เสียฟรี ไอชาตินี้ ไม่ให้ ถ้าหากเด็กรัก ใช้ชาติ จะขอ กู้ ทาส คืนไทย
ในอกเจ้าแผน แสนอาภัพ เมื่อนึก ถึงภาพผ่านมา โอ้แม่แก้มขาว สาวชบา นึกแล้วอุราหวันไหว วันนี้เขามี งานวัด คงมีโอกาส เจอกัน พบแล้วนะ แม่ตาหวาน ไอเรื่องความฝัน วาดไว้ ไม่ได้แก้มขาว สาวชบา ไอแผนตัวข้า ต้องอาย
แหม อะไรก็ชบานะ
ก็ใช่นะสิ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย
อิจฉาจังเลยคนมีความรักเนี่ย
ใครก็สวยสู้แฟนฉันไม่ได้
แฟนแกน่ะใคร
ใครอ่ะ
สบาย
สบาย
หยุดเลย
ทำไม
ทำไม
ฮัลโหล เร่งให้อีกหน่อยได้ไหมครับบน <laughs> จ้าเร่งให้หน่อยนะครับ
ว่ายังไงเพื่อน
สายบัวสวยที่สุด สายบัวแฟนฉันไอ้ชานคนนี้ สวยที่สุดในแผ่นดินไทยไทยสยามเนี่ย
แต่
อิจฉาจังเลยนู่นก็มีแฟนนี่ก็มีแฟน
ทำไม
ฮัลโหล
เจ้าก็มีแฟนข้าจะยังหาแฟนไม่ได้เลย
เดี๋ยวหาเอาแถวนี้
อะไรนะ คนอย่างเบิร์ดเดย์เนี่ยนะไม่มีแฟน
ฮะ ก็ไม่มีสิวะไม่มีใครเอาเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลย
เดี๋ยวเอางี้เลย
แม่เจแซวแล้วอะ
ยกแม่เจให้เลย
แม่เจเหรอไม่เอาหรอกพระเอกเขาเยอะคนเนี้ย
ใช่ไหม
แต่ทุกวันนี้ข้าก็ภูมิใจนะที่ได้ข่าวมาว่าแผ่นดินไทยเรามีชัยชนะถึงแม้จะยังยึด กรุงสุโขทัยกลับคืนมาไม่ได้ก็ตามแต่
แต่สิ่งสำคัญเนี่ยสิ พ่อขุนผาเมือง กลับนำผู้หญิงต่างแดนโดยเฉพาะเราตกเป็นเมืองขึ้นเขา กลับมาเอามาเป็นเมียแล้วเมื่อไรแผ่นดินไทยเราจะเป็นอิสรภาพสักทีเล่า
แต่วันนี้บ้านเรามีงานวัด
ใช่
ไปหาความสิริมงคล
ก็ใช่อะสิ
แล้วก็นัดกับสาวๆเขาไว้
ฉันเองอยากไปอยู่แล้วเพราะว่าตอนเนี้ยหัวใจฉันมีแต่ชบาคนเดียวเท่านั้น
นัดเพื่อนบ้านไว้อีกตั้งหลายคน
แต่ที่สำคัญฉันห่วงคนเดียว
ห่วงใคร
ไอ้พี่ชัย
นัดไว้แล้ว
มันจะมาก่อเรื่องในวัดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
เอาเถิดเรารีบเดินทาง
มันคงไม่กล้าหรอกนะ
ไปที่วัดดีกว่า
ไปด้วยกันเพื่อน
ทั้งสี่คนเนี่ยนะไม่รู้ว่าป่านนี้ชบาแฟนฉันทำอะไรอยู่ ใจเต้นยังไงก็ไม่รู้
แล้วเพื่อนน่ะจะหาที่ไหนได้
ความเอ่ยโอ้ความดี นั้นย่อมมีอยู่ในกาย ความจริง คงยิ่งชา จำวัน เรื่องชั่วดีกำเนิดมาเป็นมนุษย์นั้นสูงสุดด้วยศักดิ์ศรี ลมลุกทุกทวี
ไปด้วยกันเพื่อน
เรายังมีแผ่นดินให้เดิน
เขากล่าวว่าอันที่จริงคนเขาอยาก ให้เราดีแต่ถ้าเด่นขึ้นทุกที่ คนพวกนี้กลับมันใจ จงทำดีแต่อย่าเด่น ให้คนเห็น จะเป็นภัย เพราะว่าไม่มีใคร อยากจะเห็น เราเด่นเกิน
เป็นคนอย่าจนน้ำใจอย่าเธอได้หากจนเงิน แผ่นดินที่วิ่งเดินจะเจริญหากห่างไกล
พ่อหลวงของพวกเราอย่าเชื่อเขาอย่าเชื่อใคร ร่วมแรงและร่วมใจ ประเทศไทยจะได้เจริญ
ไปเถอะพวกเรา
หาร
ไปเที่ยวงานวัดดีกว่า
ชาญ ก้านแผง ไปสู่วัดศรีชุม วันนี้วัดศรีชุมมีงานวัดครับ บทบาทการแสดงจากสี่พระเอกนิรันดร์เบิร์ดเดย์ประสิทธิ์และรัชชานนท์ เดินทางสู่วัดศรีชุม วอนกราบปฐมพ่อขุนผาเมืองและสิ